สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับคาเฟ่แลคโตนะครับ ตัวนี้เป็นกลิ่นเมลอนครีมโซดานะครับ เดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้มีนมและถั่วเหลืองใครแพ้สองอย่างนี้ก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะแล้วก็มีน้ำตาลอยู่ สิบสาม กรัมนะครับรวมถึงมีเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพนะครับมาแกะกินกันเลยจ้าว่ารสชาติจะเป็นกันบ้างนะจ๊ะ เฮ้ยกินดีนะกินเมลอนแบบหอมมากเลยอ่ะอ่าเทมาก็สีเขียวนะครับเข้ากับคอนเซปต์นี้นะจ๊ะนี่โอเค เฮ้ย โอเคเฮ้ย มีทั้งกลิ่นเมลอนนะครับแล้วก็มีกลิ่นอะไรไอ้น้ำเขียวมานะครับเออครีมโซดาก็คือน้ำเขียวแหละมาเดี๋ยวคราวนี้ชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นไงบ้างนะจ๊ะ อ่ะกินแล้วคราวนี้รีวิวรสชาติได้นะครับพูดตรงๆนะครับ ว่าใครไม่ชอบไอ้ ไอ้แฟนต้าน้ำเขียวนะครับคุณจะมาซื้อตัวนี้กินพูดตรงๆเลยไอ้ตัวเนี้ยสำหรับคนที่ชอบน้ำเขียวมากๆนะสำหรับพี่อั้นนะครับพวกแฟนต้าน้ำเขียวนะพี่อั้นก็รู้สึกเฉยๆนะแต่พอว่ามันมีรสชาติของโยเกิร์ตนะครับมาผสมกับไอ้น้ำเขียวเนี่ยเฮ้ยมันสำหรับพี่อั้นนะแปลกๆนะทั้งที่พี่อั้นก็แบบว่าไม่ได้มีอคติกับน้ำเขียวนะครับก็คือว่า สำหรับพี่อั้นนะพี่รู้สึกมันแปลกๆแต่สำหรับใครนะครับที่ชอบแบบว่าเฮ้ยชอบน้ำเขียวมากๆไอ้ตัวนี้นะครับก็จะแบบว่าอะไรความเป็นคุณจินตนาการเลยแฟนต้าน้ำเขียวนะครับแล้วก็จะมีรสชาตินะครับที่มันเป็นความเปรี้ยวหวานของโยเกิร์ตเข้ามานั่นแหละครับ <laughs> คือบทสรุปของตัวนี้นะครับก็เมลอนเหรอเมลอนได้มาแต่กลิ่นนะแต่ว่ากินเข้าไปเนี่ยแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันคือแฟนต้าน้ำเขียวนะครับที่มีความเป็นโยเกิร์ตนะครับแล้วก็มีฟองเออแล้วก็ซ่ากำลังพอดีนะจ๊ะ อืมได้รสชาติซ่าอ่อนกำลังพอดีนะครับก็สำหรับเหมาะกับคนที่ชอบน้ำเขียวนะครับพี่ก็ไม่ได้มีอคติกับน้ำเขียวนะแต่ว่าพี่รู้สึกว่า เฮ้ยมันมันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับสำหรับพี่อั้นนะครับแต่สำหรับใครที่ชอบน้ำเขียวก็คงคิดว่าคุณจะชอบตัวนี้โอเคครับแล้วเจอกันในคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์นะจ๊ะ